เอาละครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Dead by Daylight Mobile อยู่นะครับผมขอแนะนำเพจ Over Top Up นะครับผมโปรโมชั่นดีๆมากมายก็อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องผมนะครับผมไม่ได้ส่วนลดแต่ว่าเขาจะได้เป็นสปอนต่อ ลิงก์อยู่ใต้คลิปกดเลย ไม่มีใครตอบเลย ชาเขียวร้านไหนอร่อยครับทุกคน สตาร์บัคไม่อร่อยอะดิหวาน สั่งไม่หวานก็ยังหวาน เธอสั่งร้านไหนมาก็ได้สั่งมาเลย กวินขอบคุณซับเดือนที่3ครับผมดีครับสวัสดีครับผมกวิน เห็นทำไมจะไม่เห็นเสีย แบม เฮ้ยเขาบอกว่าวันนี้มีคูณ2เหรอคะแนนอะ ใช่ปะ เขาบอกว่าวันนี้มีแต้มคูณ2ปะ ทำไมผมไม่เห็นใครเลยวะ ตายยาก ตีหนึ่งตีสองเลยเหรอตีหนึ่งตีสองก็ไปเล่นเกมอื่นแล้ว สวัสดีจ้าลุง เป็นยังไงบ้าง สวัสดี ทำจุติสามจะเล่นโหดขึ้นเปล่า เห็นเขาบอกว่าถ้าเกิดจุติสามมันจะไอ้นี่ด้วยนะ จุติสามมันจะ ทำให้ ฮะ อะไรวะ จุติสามแพทหน้าจะได้ของอะไรก็ไม่รู้นะเว้ยทุกคน นี่แอบตู้เหรอ จุติสามแพทหน้าได้อะไรไม่รู้อ่ะที่มันบอกว่าใครที่จุติไว้จะได้ของพิเศษจากเกมอ่ะ ไม่รู้ว่าเหมือนในนี่หรือเปล่าอารมณ์แบบชุดไฟหรือเปล่านะ ทุกคน เขาบอกว่าคนที่จุติไว้เพราะว่ามันจะปรับให้จุติง่ายขึ้น ใครที่จุติไว้ก็จะ ได้ อะไรก็ไม่รู้อ่ะ จริงเหรอพี่ถามไอ้เซย่าดิเซย่าอยู่ปะ ได้อะไรไม่รู้มันอ่ะมันบอกว่ามันจะเป็นของรางวัลอะไรสักอย่างหนึ่งไม่รู้ ก็สั่งแค่ชานมมากินด้วยกันก็ได้ แอม อยู่ไหนวะ ขอด้วยเหรอ เดี๋ยวให้อ่านแป๊บนึง ไอ้ที่ได้รางวัลน่ะเดี๋ยวให้อ่านแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงขอเล่นก่อน เอ้า เฮียไม่คิดว่ามันจะนั่งย่อแอบตรงหลังต้นไม้เนื้อมันจะวิ่งสวน ตัดไม้วะ เอาให้ดู ย่ามันแปะไว้อยู่ นี่อันนี้ นี่ <coughs> เนี่ย If you already put in the time to reach prestige level T we like to is prestige level T character on your account at the time of the update will receive this distinct reward คือมันจะได้รางวัลอะไรไม่รู้เว้ยมันไม่ได้บอกไว้เข้าใจปะ เห็นปะ ซึ่ง hacker คุยอะไรไหน อะไรวะ กูจะรู้อ่ะกูแฮกเฉย perk กูหาคน3 perk เลยอ่ะ4 perk เลย3 perk เลยบาร์บีคิวแขวนระเบิด แล้วก็ ไอ้ perk ของซาดาโกะกูหาคนทั้ง3 perk นะเพื่อน